โอเคครับ เรามาดูแนะนำเมนูของ Google Classroom มีทั้งหมดมีอะไรบ้างครับ
มี stream นะคะ แล้วก็มีงานของชั้นเรียน มีผู้คน แล้วก็มีคะแนนค่ะ
โอเคครับตะกี้เราแนะนำเบื้องต้นไปแล้วว่าเมนูผู้คนใช่ไหมครับเมนูคลิกที่เมนูผู้คนนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือการเพิ่มครูผู้สอนร่วมกับเพิ่มนักเรียนนะครับ เพิ่มนักเรียนมี2อย่างคือเพิ่มทางอีเมลกับเพิ่มทางไหนครับ
ทางเชิญทางลิงก์ค่ะ หรือว่าให้รหัสนักเรียนส่งรหัสไปให้นักเรียนค่ะ ที่
รหัสนักเรียนอยู่ที่ไหนครับไปดูที่ไหนอันนี้ยกเลิกไปก่อน รหัสนักเรียนถ้าจะให้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่หน้า stream ค่ะ
หน้า stream นะครับชมพู่หน้า stream นะครับพอจำได้นะอันนี้ stream ก็คือคล้ายๆกับไอ้หน้า wall ใน Facebook กันแหละเรามีการเคลื่อนไหวอะไรมันก็จะโชว์นะครับ คร่าวๆคือหน้าหลักของรายวิชา stream กับ เมนู stream เมนูผู้คน โอเคนะครับทีนี้มาเมนูที่2นะครับงานของชั้นเรียนครับ งานของชั้นเรียนนะครับ ในงานของชั้นเรียนจะมีเมนูย่อยอยู่ที่ปุ่มคำว่าบวกสร้างนะครับ บวกสร้างลองคลิกดู นะครับ ในนั้นก็จะมีเมนูงานงานแบบทดสอบคำถามเนื้อหาเรามาไล่ดูกันเลยนะครับ ตะกี้คลิกเมนูอะไรเอ่ย
งานค่ะ
เมนูงานนะครับคลิกเมนูงานปุ๊บ สมมุติ เดี๋ยวขออนุญาตตอนนี้เตรียมเนื้อหาไว้ยัง
เดี๋ยวสักครู่ค่ะ
มีเนื้อหายัง
เนื้อหามีแล้วค่ะ
โอเค
แต่
อันนี้เบื้องต้นเลยที่จริงอยากแนะนำก็คือให้สร้างห้องที่เป็นสมมติวิชาเรามีกี่บทกี่บทเนี่ยอยากให้สร้างไว้ก่อนเพื่อจะเอา เนื้อหาหรือก็ ข้อสอบเอาไปใส่ในบทนั้นๆนะครับขั้นแรกผมอยากให้สร้าง หัวข้อก่อนหัวข้อคือบทนะครับบท สร้างบทก่อน บทที่หนึ่ง ข้อ บทที่หนึ่งไล่ไป ครับ
ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับงานสอนและ
สร้างแล้วก็หัวข้อนะครับคลิกที่สร้างแล้วหัวข้อ นะครับ ข้อแนะนำอย่าให้ใส่ตัวเลขด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันมีหลายบทแล้วเราไม่รู้เป็นบทไหนเป็นบทไหน
ใส่ตัวเลขหน้า
ตัวเลขข้างหน้า นะครับ เดี๋ยวย้อนกลับนิดนึงย้อนกลับนิดนึงโอเคใส่เพิ่มครับคลิกปุ่มเพิ่ม ชมพู่ดูนะครับคลิกที่ปุ่มมาที่เมนูงานของชั้นเรียนคลิกปุ่มสร้างแล้วก็ หัวข้อครับหัวข้อคือทำ ชื่อบทแต่ละบทพิมพ์บทที่2ครับ สร้างไม่ใช่ครับสร้างแล้วก็หัวข้อ สร้างแล้วก็หัวข้อหัวข้อ อันนี้คือสร้างบทแต่ละบทไว้ก่อน ในแต่ละบทเนี่ยหมายถึงว่าเป็นห้องของเราห้องย่อยๆบทไปก่อนเอาทดลองดูสักบทสองบทก่อนเดี๋ยวค่อยทำเพิ่มนะครับ
เรื่องอะไรเนาะชนิดและแบบ
โอเคนะครับเราก็ไปดูในแผนการสอนเรานะ กลับเข้ามาดู ตัวนี้โอเคคลิก นะครับพิมพ์บทถัดไป อย่าลืมใส่เลขหน้าบทนะ หมายถึงว่าบทที่1บทที่2บทที่3เวลามันโชว์ขึ้นมาเราจะงง ใช่ถ้าจำได้ก็ไม่เป็นไร โอเค อันนี้แต่ละบทเนี่ยจะเป็นห้องเปล่าๆยังไม่มีเนื้อหาอะไรอยู่ข้างในนะ อันนี้วิธีการเคลื่อนย้ายบทลองคลิก สมมติบทที่1เราอยู่ข้างล่างใช่ไหมอยากให้อยู่ข้างบนคลิกตรง3จุดนะครับ นะ มีย้ายขึ้นเห็นไหมครับย้ายขึ้นย้ายลง ย้ายขึ้นย้ายลงหรือว่า เราจะใช้จับลากวางนะครับ ชมพู่ดูนะ คลิกอันนี้ให้เป็นเดี๋ยวไม่คลิกครับจับเฉยๆ จับแล้วลากขึ้นอย่างนี้ พอเราทำบทที่2มันจะขึ้นอยู่ข้างบนใช่ไหมเราอยากให้อยู่ข้างล่างก็ดึงลงมาอันนี้วิธีการสร้าง ชื่อบทการสร้างชื่อบท เพิ่มไปมันก็จะโชว์ขึ้นหน้าจอแบบนี้ อันนี้คือเราจะเตรียมบทสมมุติไม่รู้ว่าวิชาของท่านมีกี่บทไม่รู้แหละก็ทำไปเพิ่มไปให้ครบแต่นี้เราจะทดลองแค่2บทนี้ก่อนนะของบทนี้ก่อนอันนี้คือการเตรียม ห้องเก็บแต่ละบทคือสร้างชื่อบทก่อนนะครับการสร้างชื่อบท